เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zakkanis TV แล้วในวันนี้เราก็อยู่กันในเกมภูตถังซานกันอีกเช่นเคยนะครับผม หลังจากที่เราทำการสุ่มตู้ใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมารีวิวเจ้าลูกสาวของปิดปินตงนะครับเป็นตัวละครใหม่ที่เป็นแบบตัวในตู้นะครับว่าตัวละครตัวนี้ครับมีความสามารถในรูปแบบไหนและควรอยู่ในตำแหน่งอะไรหน้าปั้นไหมหรือว่าควรเอามาลงทีมหรือเปล่านะครับณปัจจุบันนี้นะครับผมได้ทำการอัพตัวละครตัวนี้ครับให้อยู่ในระดับของเลเวล 121 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพลังโดยรวมอยู่ที่ 1,800,000 นะ SP นะครับอยู่ที่ 150,000 พลังโจมตีอยู่ 8,900 Critical ตรงเป้านะครับตามนี้เลยนะฮะซึ่งตัวละครตัวนี้ครับมันมีความสามารถอะไรอันดับแรกเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ skill วิญญาณกันก่อนแน่เดี๋ยวเราเข้าไปดูวงแหวนต่อนะ skill วิญญาณพวกนี้ครับผมอัพเป็นเลเวล 11 นะครับส่วนวงแหวนที่ผมเลือกใช้นะครับจะเป็นเซตประมาณนี้นะส่วนใหญ่จะเน้นไปทางด้านของการตีบอสนะฮะหรือแล้วก็จะเอาไว้ลงในรูปแบบของ PVP หรืออาจจะปรับเป็นของ PVP เลยก็ได้นะเดี๋ยวเราลองไปเซตนี้ก่อนนะครับจะเป็นประมาณนี้นะฮะที่ผมใส่มาก็จะมี ปลาทะเลลึกครับหมีแดงคำรามปีศาจนกฮูกหมีทลายผาอสูรน้ำกระดูกหมาป่าสองหัวกริฟฟิน อสรพิษนะครับราชามนุษย์หมาป่าและปิดท้ายด้วยปีศาจหัวกวางนั่นเองเดี๋ยวจะดูตามนี้ได้นะครับมันก็จะมีบางอันที่ผมใส่นอกเหนือจากนี้นะไปเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ skill วิญญาณกันดีกว่าครับตอนนี้ครับพอเราได้ตัวละครกันของเขามาแล้วนะฮะแล้วทำการอัพมันจะบอก status ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ skill ที่เป็นการใช้บ่อยๆนะครับหรือว่า Active Skill นี้ฮะจะทำ damage นะครับอยู่ที่ประมาณ 2,440 บวก 300% ต่อศัตรู1ตัวนะฮะและจะทำให้ตัวเองครับสร้างภูมิคุ้มกันควบคุมต่อเนื่องเป็นเวลา3วินาทีเนี่ยเวลาจะโดนจับหรือโดนควบคุมจากอีกฝ่ายจะมีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นมานะ skill ที่2ครับเทพธิดาจู่โจมก็จะเป็นการทำ damage หลายครั้งเช่นเดียวกันครับอยู่ที่ 4,270 บวก 200% ต่อเป้าหมาย1คนและทำการลบล้าง buff 1 อันของเป้าหมายครับภายในเวลา10วินาทีปล่อยได้สูงสุด1ครั้งก็คือมีโอกาส1ครั้งต่อ1เป้าหมายนะฮะก็จะสามารถลบล้าง buff ของฝั่งนั้นได้เช่นแบบเขามีอยู่2 buff มี buff โจมตีกับ SP อาจจะสุ่มลบโจมตีหรือว่าสุ่มลบ SP ไปได้นะนี่คือยกตัวอย่างนะครับร่างจริงวิญญาณยุทธนะครับร่างนี้ครับจะทำ damage อยู่ที่ 3,355 บวก 800% ต่อศัตรู1ตัวนะครับในช่วงที่มีร่างจริงวิญญาณยุทธครับจะมีภูมิคุ้มกันมรณะและผลลัพธ์ควบคุมนะครับโอ้ก็ถือว่าโอเคนะครับเวลาเรากลายร่างจริงครับจะเป็นร่างที่อยู่ด้านหลังนะเนี่ยเทพธิดา6ปีกอะจะใช้ร่างที่อยู่ด้านหลังแล้วแบบโคตรแรงนะครับถ้าเวลาปล่อยร่างจริงวิญญาณยุทธขึ้นมาและสิ่งที่น่าสนใจนะครับที่ผมว่าน่าสนใจมากคือวงแหวนที่4นะครับเทพธิดาคำรามอันนี้นะครับเมื่อตัวละครตัวนี้ครับ critical ต่อศัตรูนะครับการเปลี่ยนแปลงพิเศษของร่างจริงวิญญาณยุทธของเทพธิดาครับจะกลายเป็นพลังโจมตีอยู่ที่ประมาณหรือว่าโอกาสติดนะครับอยู่ที่ 30% ก็คือโอกาสที่จะลดร่างจริงวิญญาณยุทธของเป้าหมายอยู่ที่14แต้ม 30% ลดไป14แต้มนะครับจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยใช้ร่างจริงได้ช้าลงซึ่งปีเป็นตรงที่เป็นแม่นะฮะจะเป็นการดูดของเขามาไอ้ส่วนลูกจะเป็นการลดมันลงไปวงแหวนที่5ครับปีกชำระครับ เมื่อ SP นะครับต่ำกว่า 30% ครับตนเองครับจะมี debuff ที่สามารถชำระล้างได้ชำระล้าง debuff ของตัวเองทั้งหมดที่สามารถชำระล้างได้นะครับแล้วก็จะฟื้นฟู SP อยู่ที่ 25% ของผลลัพธ์นี้นะฮะไปได้เพียง1ครั้งต่อรอบการต่อสู้ก็คือจะมีโอกาสแค่ครั้งเดียวที่จะมีการฟื้นฟู SP อยู่ที่ 25% นะครับวงแหวนที่6นะครับก็คือร่างกายอันสูงส่ง skill นี้ครับมันจะเป็นโอกาส critical อยู่ที่ 30% ในกรณีที่แบบ critical ให้มันติดนั่นแหละติดให้มันสูงขึ้นเราก็จะมาเปรียบเทียบดูครับโอกาส 30% ในกรณีที่เราไม่ได้ใส่เซต critical ไปเลยจะมีโอกาสติดคริไหมกับกรณีที่เราใส่เซต critical ไปครับถ้ามันติดทีเนี่ยจะแรงขนาดไหนนะนี่เราจะมา test กันด้วยนะสำหรับวงแหวนที่6นะครับวงแหวนที่7ครับเขตเทพธิดา6ปีกนะฮะก็จะเป็นการสยายปีกออกมาครับผมก็คือจะทำให้การโจมตีของฝ่ายพรีเมียมของเราเพิ่มขึ้น 25% นะครับโอ้และเงื่อนไขอยู่ที่ประมาณว่าตัวละครศัตรู1คนที่ตายไปจะได้พลังโจมตีของฝ่ายเรานะครับขึ้น 25% ถือว่าเยอะนะ 25% มันเป็นตัวละครโจมตีเดี่ยวก็จริงครับแต่ผลลัพธ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นการ sup ของทีมด้วยนะวงแหวนที่8ครับเพลิงพระอาทิตย์ skill นี้นะครับผมจะเป็นการเติมพลังนะครับของร่างจริงวิญญาณยุทธของตัวเองครับอยู่ที่31แต้ม ก็สามารถใช้ร่างจริงวิญญาณยุทธได้เร็วขึ้นแล้วสามารถกลายร่างได้เร็วขึ้นนั่นเองนะฮะ วงแหวนที่9ครับว่างเปล่า วงแหวนนี้ครับก็คือหลังจากที่เราใช้ระบำ6ปีกแล้วนะครับ4ครั้งตัวละครตัวนี้ครับจะเข้าสู่สภาวะว่างเปล่านะฮะแล้วก็จะสร้างภูมิคุ้มกันต่อ skill ควบคุมให้ตนเองถาวรก็เป็นตัวที่แบบป้องกันการโดนจับนั่นแหละกับจากถังซานเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าป้องกันการโดนจับเนี่ยมันมีโอกาสติดหรือเปล่าหรือว่าความสามารถตัวนี้จะติดดีไหมและสุดท้ายครับเทพธิดาจุตินะครับ skill นี้นะครับจะเป็นระบำเทพธิดาปรากฏนะครับก็คือ critical 14 ครั้งจะได้รับเขตเทพจุติคือมันต้องติด critical ไว้24 ครั้งเนี่ยถึงจะได้รับเขตจุติที่เป็นทำให้ร่างจริงวิญญาณยุทธเพิ่ม 100% แต่ถ้ากรณีเนี้ย critical ไม่ติดอ่ะ มันไม่สามารถใช้ความสามารถนี้ได้นะ ที่อ่านมานะครับไม่สามารถใช้ความสามารถนี้ได้มันจะเป็นลักษณะของวงแหวนของเขานะครับเดี๋ยวส่วนกระดูกวิญญาณครับผมใช้เป็นเซตม่วง15นะความสามารถก็จะประมาณนี้ครับมีโบนัสดูดเลือดแล้วก็ตรงเป้าเพิ่มขึ้นด้วย เป็นในลักษณะนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับผมใช้เป็นเซตนี้เลยนะครับผม อันนี้มีตรงเป้าอยู่ที่497ครับแล้วก็จะมีอันนี้ที่มีโอกาส critical 29% นะครับแต่ผมว่าผมจะใส่ตรงส่วนนี้เข้าไปด้วยนะครับแต่ก็คืออันที่เป็นของ Active Skill ละกันนะครับเพราะว่าร่างจริงวิญญาณยุทธเขาแรง เนี่ยเราก็จะใส่โซนที่เป็นของ Active Skill นะครับ ให้ตัวละครนี่ก็จะตรงไปเลย จะเป็นลักษณะนี้นะครับพลังก็จะขึ้นมา
你终将臣服于我。
โจมตีอยู่ที่ 10,000แล้วนะ critical เขาอยู่ที่ 2,700 นะครับส่วนตรงเนี้ยผมจะลดจากการที่แบบตรงเป้านะครับไปลงทางด้าน critical รอบแรกลงไปทางด้าน critical ไปเลย ถ้าคีเขาสูงครับโอกาสติดคีเนี่ยจะทำให้เขาสามารถใช้ความสามารถอย่างอื่นด้วย แล้ววงแหวนนะครับผมขอปรับตรงโซนที่เป็นของราชามนุษย์หมาป่าละกันแล้วใส่เป็นของ ปักเป้าเข้ามา นี่ ก็จะ เพิ่มค่า critical ตนเองครับเมื่อเปิดฉากต่อสู้นะครับ ตัว sup ของทีมเราครับอาจจะใส่เป็นของนั้นก็ได้นะ อันที่เป็นเนี่ย จิ้งจอกสามหางก็ได้ครับที่จะได้เพิ่มค่า critical ตัวนี้จะได้สูงขึ้นพอ critical ติด 24 ครั้งวงแหวนของเขาจะแรงขึ้น เดี๋ยวผมขอเริ่มทดสอบในรูปแบบของการ PVP ก่อนละกันครับว่าจะ work หรือเปล่าแล้วค่อยเรามาลงเรื่องของแดนลับกันต่อเนาะ ไป โอเค กับคนนี้ละกัน ลุยกันเลยทุกคนมา ของผมอยู่ที่3ดาวขาวนะครับก็ออกยากพอสมควรสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้นะ ไปเดี๋ยวดูเรื่องความแรงเขาดีกว่า นี่ฮะ โอ้ที่ติทีนี่ถี่มากไม่แน่ใจว่าเป็นของเขาเองหรือว่าเป็นของเสี่ยวอู่นะ โอเคครับตีแบบโอ้โหที่แบบรัวๆนี่ครับลากจริงบุ้มโอ้เห็นไหม เราไม่โดนจับนะ โอ้ปักเป้าสวนคืนโอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง ตอนนี้เลือดเราจะตายแล้ว นะครับฮิวทันฮิวทัน เรียบร้อยนะครับ อีกฝ่ายก็ตายไปมาดูเรื่อง damage ที่ทำได้ดีกว่า โอ้ damage ที่เขาทำได้นะครับอยู่ที่ประมาณ 700,000 เลยนะใกล้เคียงกับเสี่ยวอู่มากแล้วก็ แบกรับ damage นี่มากกว่าเสี่ยวอู่อีกด้วยปริมาณรักษาอยู่ที่ 190,000 โคตรเยอะเลยนะครับ อันนี้ในรอบแรกนะเดี๋ยวผมจะทำการสู้คนเดิมแต่ผมจะเอาเสี่ยวอู่ออกนะฮะแล้วเราก็จะใช้ของนิ่งหลงๆเข้ามาช่วยแทนมาดูกันนะครับว่าถ้าเขาอยู่คนเดียวเนี่ย damage ของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงเราเอาเสี่ยวอู่ออกนะครับแล้วเอาหลงๆเข้ามา นี่นิ่งหลงๆนะฮะนี่เขาอยู่คนเดียวเลย แต่รับ damage อาจจะตูกุโปไปรับก่อนก็ได้นะหรือว่าเอาอาหยินเข้าไปรับ เดี๋ยวเราทำการลองใหม่กันอีกรอบนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คของลงๆก่อนเราใส่วงแหวนมาโอเค ไปลุยกันเลยดีกว่าของประลองเช่นเดิม มาดูเรื่อง damage ครับเราสู้คนเดิมพลังอยู่ที่900,000 9,700,000นะครับ พลังเราห่างกับเขา1 ล้านเลยนะ นะฮะเราสู้กัน ปึ้ม นะฮะ นี่ฮะโอกาส critical ของเขาแค่คนเดียวเลยนะเราจะโฟกัสให้เขาคนเดียวเลย เพราะว่าถ้าเขา critical 24 ครั้งจะทำให้ร่างจริงวิญญาณยุทธแรง 100% แล้วเราก็ใส่ตรงที่เป็น damage active skill เนี่ยให้มันมากขึ้นนะครับ critical ก็ติดดีอยู่นะแต่จะไม่ค่อยสูงมากครับจะเป็น 6,000 เนี่ยมี 6,000 1,100 8,700 ก็มีนะครับ โอ้โหโดนปรับเป้า damage สุดท้ายเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหหายเลยคือปักเป้าทีนี่คืออันตรายเหมือนกัน ก็จะเหลือฝั่งเรา3ตัวแล้วก็ฝั่งเขาอีก3ที่เป็นการเขาเหลือเสืออู่น่าจะ ไม่ไหวละดูทรงเราน่าจะแพ้เสืออู่ Damage ที่ทำได้นะครับอยู่ที่ประมาณ 800,000 นะฮะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันแล้วก็แบกรับ damage ผมรู้สึกว่าตัวละครนี้แบกรับ damage ได้ดีมากๆเลย อยู่ที่ 460,000 ซึ่งแบกรับได้ดีกว่าเสืออู่นะเสืออู่นี่โดนแบกรับนี่คือไม่ไหวเลยนะครับ อันนี้รูปแบบ PP ถือว่าโอเคนะครับ damage ดีขึ้นถ้าเราใช้เป็นลงๆมาช่วยเสริม เดี๋ยวเราจะลองไป test ในแดนลับละกัน ตอนนี้แดนลับผมอยู่ระดับที่ 28 นะครับเราจะสู้กับบอสไปเลย รอบนี้ก็ใช้เป็นเซตนี้เหมือนเดิมครับเราจะเอาดู damage ไปตัวเดียวเพื่อจะดู damage ของเขาเนี่ย critical จะดีไหมโอกาส 30% ที่จะเป็นการติด critical เราไม่หวังแบบจบเกมนะครับแต่เราอยากดูเรื่อง critical ของเขา ตีไปครับ ติดไป 37,000 นะติดอยู่นะโอกาส critical โอเค 37,000 โอ้แต่ถือว่า มิดรัวๆนี่ไม่แน่ใจว่าใช่ของเขาหรือเปล่า ที่ขอมิดรัวๆ 37,000 นะ ไปปรับไป 36,000 บ้าง 37,000 บ้าง เดี๋ยวเราคอยสังเกตครับมันจะมีครั้งหนึ่งที่ติดแรงมากๆก็เป็นครั้งที่ 25 นะ 17,000 อาจจะเป็นเพราะว่าผมใส่เป็นวงแหวนของหมาป่าสองหัวก็เป็นไปได้นะที่ค่าหนึ่งตัวที่จะเพิ่มค่า critical ไปอีก อาจจะต้องสลับวงแหวนตรงนี้ออกใส่เป็นของปักเป้าเข้ามาหรือไม่อาจจะใส่เป็นของอสูรหนังกระดูกนะครับหรือตัวอื่นเข้ามาแทนนะ 36,000 37,000 นะโอกาส critical ตรงนี้ยังอยู่ที่ประมาณนี้นะทุกคน ยังไม่มีจังหวะที่ damage มันสูงกว่านี้เลย ให้หลง buff เพิ่มดู ปึ้มจังหวะล่างจริงเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้ critical เริ่มเงียบแล้ว ช่วงแรกติดดีอยู่นะแต่หลังๆนี้เริ่มเงียบ เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง damage สะสมกันดีกว่าครับว่าจะทำไปที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราก็ตีเสร็จกันเรียบร้อยนะเดี๋ยวมาดูเรื่อง damage ที่ทำดีกว่านะครับ เขาทำ damage ไปอยู่ที่ 1,600,000 นะครับสำหรับเรื่อง damage ที่ทำ ผมรู้สึกว่าอัตรา critical เนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยติดนะครับช่วงแรกที่เปิดฉากขึ้นมาเนี่ยติดดีมากแต่พอทิ้งระยะเวลาไปสักพักหนึ่งครับ อัตรา critical 30% เขาเนี่ยเริ่มเงียบแล้วเริ่มหาย critical อยู่ที่ประมาณ 37,000 อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่เป็นแบบเซตที่แบบเต็มๆจ๋าๆเลยนะ อยู่ที่ประมาณนี้นะครับก็ถือว่า ถ้าจะปั้นจริงๆ ผมว่าน่าจะต้องปั้นหนักพอสมควรนะครับ อาจจะต้องให้ดาวเขาสูงๆ เพราะว่ามันจะมีโบนัสการพัฒนาในโซนนี้ขึ้นมา ถ้าจับปั้นจริงๆ หรือว่าเป็นตัวอวยของเราจริงๆครับ อาจจะต้อง buff ขึ้นมาสักประมาณดาวม่วงดาวส้มเนี่ยที่จะมีพวกตรงนี้เข้ามาด้วยนะครับ แล้วสุดท้ายครับเนี่ย ดาวทองนะครับ ก็สูงขึ้นถ้าจะเอาจริงๆ แต่ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าอัตราเคี้ยค่อนข้างน้อยนะครับ ติดน้อยมากนะครับผม โอเคฮะ ก็จบลงเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ผมสำหรับ part นี้นะ ถ้าใครชอบกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆผมก่อนใครกันด้วยละกัน เดี๋ยวเจอกันใน part ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ